ที่สุดของไม่เอาก็คือจากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละนะ ดีๆ
Tận cùng của không lấy tức là từ không lấy chính cái không lấy.
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละเรียกว่าที่สุดของตัวไม่เอา
Từ không lấy chính cái không lấy là tận cùng của
เรียกว่าที่สุดก็ทิ้งตัวที่สุดเองนั่นแหละนะ
là tận cùng thì bỏ chính cái tận cùng.
ไม่ใช่ว่าสุดตรงไหนก็คาอยู่ตรงตรงนั้นมันไม่ใช่เด้
Không phải là tận cùng ở chỗ nào thì mắc kẹt ở chỗ đó, không phải.
ไอ้นี่มันที่สุด ที่มันทิ้งตัวที่สุด เองนั่นเอง
Tận cùng bỏ chính cái tận cùng.
ก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละว่าที่สุดของตัวไม่เอา
Từ không lấy chính cái không lấy gọi là tận cùng của không lấy.
ที่สุดของ ไม่เอาก็คือ ไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละนะ
Không lấy tức là không lấy chính cái không lấy.
ที่สุดก็ทิ้งตัวที่สุดเอง
Tận cùng thì bỏ chính cái tận cùng.
นั่นแหละมันจึงจะสิ้นสุดจริงๆ
Như thế thì nó là tận cùng thực sự.
เหมือนก็เหมือนก็ ดอกบัวที่มันบานทิ้งบานนั่นแหละ
Giống như là bông hoa sen nó nở bỏ nở.
ที่สุดของความบานเนี่ยบานทิ้งบาน
Tận cùng của sự nở, nở bỏ nở.
เรียกว่าที่สุดที่มันทิ้งตัวที่สุดเองนั่นแหละมันจึงสุดจริงๆ
Tận cùng bỏ chính cái tận cùng, như thế thì tận cùng thật sự.
ตกลงเดินปวดหรือเปล่า
Tiếp tục đi bộ để chế độ hay không?
ดี เออส่งให้เรื่อยๆ
Đấy.
在手度化，就好好的修持，不断的输送，
ไม่ใช่เดินให้เดินไม่ใช่เดินเพื่อเดินไม่ใช่เดินแค่เดิน
不是走是为了走，走只是单纯的走，
แต่เดินแค่เดินเดินในเดินเดินเพื่อเดินก็ไม่ต่างอะไรกับสิงสาราสัตว์
以为走光走，走在走里的，那么你跟那些动物道就是
เออ นี่มันจะโปรดสัตว์ยังไงสัตว์โปรดสัตว์ไม่ได้ดิ
没什么区别。那你如何度化众生？
สัตว์เดียวกัน
因为你都是众生嘛，你都是动物道嘛，你怎么度？
ถอยจากตัวถอยเองดำริบ่อยๆ
Lùi từ chính cái lùi tác ý liên tục.
就从退的本质身中退出来，常常的体念，
เออ ที่สุดของถอยก็ถอยจากตัว ถอยเองนั่นแหละ
最极致的退就 是 从退的本质身中退出来。
Tức là lùi từ chính cái lùi.
ที่สุดของไม่เอาก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละ
最极致的不要，就是不要那 个不要的 本身。
Không lấy là không lấy chính cái không lấy.
ดำริบ่อยๆลูกดำริบ่อยๆมันจะได้ล้าง
常常体念孩子，常常的体念，这样才能去清洗那个
ตัวคอยอยู่ตัวคอยยึดซ้อนกายซ้อนจิต
有所住的、有所抓执掺杂于身心体的
ตัวคอยอยู่ตัวคอยยึดซ้อนดูซ้อนรู้ซ้อนเห็น
那些有所抓执、有所住掺杂在那个所知所见中的，
Nhìn trông thấy.
ถอยจากตัวถอยเอง
从触的本质身中退出来，
ดำริบ่อยๆทุกอย่างพร้อมกันไป
所有共同一起，
ทุกอย่างพร้อมกันเนี่ยตรัสรู้พร้อมกันตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน
所有共同，这叫共同一起断除之及帮助断除之，
จบตัวจบช่วยพร้อมกันคำว่าพร้อมกันไปเนี่ย
共同一起结束及帮助结束，这是所谓的共同，
เรียกว่ามหากรุณา
这是大悲，
มหากรุณา
大慈大悲。
ไม่ก็จากไม่ตัวไม่เองเหมือนกัน
不的话就是源自于布掉布本身一样的，
แล้วมันจะกลายเป็นไหมทั้งไหมทั้งไม่ไหมไปเอง
这样的话是自发的形成，不和不不都不，
มันจะกลายเป็นไหมทั้งไหมทั้งไม่ไหมไปเองไหมกันทั้งไหมทั้งไม่ไหมไปเองเลยลูก
它自发的形成不和不不都不，自发的不和不不都不，孩子，
ทุกอย่างก็จากไหมตัวไหมเองเหมือนกัน
所有就是源自于布掉布本身是一样的，
อย่างนี้เรียกว่าเรียกว่าไหมล้างไหมเอง
布胶布清洗布本身。
เนี่ยจบตัวจบช่วยกันทุกอย่าง
所有就是结束及帮助结束，
ดำริขึ้นมาเรื่อยๆถ้าไม่ไม่ดำริขึ้นมาอย่างเนี้ยมันเรียกว่าอนุสติแห่งการตรัสรู้กันในอนุสติเอง
不断的提炼起来。如果不提炼起来的话，那么断除之的提醒，
ถ้าไม่ดำริเอาขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีกำลังแล้วมันก็เฉยๆไปอย่างนั้นแหละไม่มีกำลังที่มันตัดในตัวตัดเอง
如果你没有提炼起来，它就没有力量，它就是那种无力的，你都没有力气剪掉剪的本身，
จนมันไม่เกี่ยวก็ทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปกันเองนั่นแหละ
直至它自发的关和不关都无关，
จนกว่ามันจะไหม้กันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเองนั่นแหละทุกอย่าง
直至它不和不不都不自动所有
พร้อมกันไปแบบอัตโนมัติเลยมหากรุณา
自动性的共同大悲，
จนมันไหม้แม้กระทั่ง
直至它就连不也不，
ไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกันเองเลยลูกไปเองเลย
自发的不和不不都不，
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปเองเลย
自发的不和不不都不，
ให้มันที่ถี่ไว้ลูกดีๆ
要常常的，
เพราะสังสารวัฏมีอยู่ตลอดเวลามันไม่อาจจะเป็นไปเว้นช่วงได้เลยสังสารวัฏมันมีอยู่ตลอดเวลา
因为这个轮回世间它一直都存在呀，你无法就是有空隙的，
ก็ต้องสรุปเนื้อหาตรัสรู้ช่วยกันตลอดเวลา
因为整个轮回世间它一直都在，所以要一直的帮助着断除之的这个内容，
สรุป ล้างช่วยกันตลอดเวลา
要一直的帮助着总结清洗，
แต่นั้นมันก็จะมีตลอดมีไม่ตลอดเนี่ย
所以就是有一直和有那个没有一直的，
ก็อุปโลกวิริยะหน่อยอุปโลกขยันหน่อย
就虚构那个精进吧，虚构那个勤快吧，
อุปโลกขยันหน่อยขยันหน่อย
勤快一点，虚构勤快，
ขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมขยันหน่อย
勤快的不和不不都不，
ขยันไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวลูกขยันหน่อยอุปโลกขยันหน่อย
勤快的关和不关都不关，就虚构勤快，勤快虚构，
สังสารวัฏมันอยู่มีอยู่ตลอดเวลา
因为这个整个轮回世间它一直都在。
แต่ว่าการโปรดเนี่ยมันมีตลอดก็ไม่ตลอด
那度化中它还是有一直和有那个没有一直，
ดังนั้นเมื่อมันยังมีตลอดไม่ตลอดอยู่เนี่ยมันยังไม่เสถียรเป็นเนื้อเดียวกันก็อุปโลกขยันหน่อย
所以还有那个一直和不一直的话，那么就没有平等，没有一致嘛，就是勤快的虚构勤快吧，
ขยันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันหน่อย
勤快的共同一起关和不关都无关吧。
ขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมไปด้วยกันหน่อยทุกอย่าง
勤快的布和不布都布吧，所有 的共 同这样。
Chăm chỉ không cả không cả không không đi cùng nhau mọi thứ.
อย่าง นี้เรียกว่าขยันจบตัวจบช่วยกันขยันตัดตัวตัดช่วยกัน
这叫勤快的结束即帮助结束，勤快的减即帮助减。
องค์พุทธองค์มหา
诸佛世尊、诸佛祖
บารมีจะได้ เรียกว่า balance กับสรรพสัตว์
才能 跟 众生 就 是平等平衡。
Đức Phật Chư Đại Ba La Mật như thế thì cân bằng cùng
สรรพสัตว์มีเท่าไหร่ก็องค์พุทธองค์มหาบารมีก็มีเท่านั้นเหมือนกัน
众生有多少量，那么就 有 多少 量 的诸 佛祖、诸 佛世尊。
Chúng sinh có bao nhiêu thì chư Phật Chư Đại Ba La Mật cũng có chừng đó giống nhau.
อืม แต่นั้นก็โดยเนื้อหา
所以 就 是
Như thế hãy
ไม่ใช่โดย
以
bằng cốt
รูปลักษณ์ไม่ใช่โดยสถาน
实相，不是以那个
การณ์
chứ không phải là bằng tướng,
形象，以那 个
không phải bằng
ไม่ใช่โดยรูปแบบแต่ให้มันโดยเนื้อหาของมหากรุณา
相，但是就是以内容的
เนื้อหาคือมหากรุณา
本质，
cốt
大慈大悲的本质
อย่าไปดูว่าตรงรูปแบบว่าอรหันต์ไม่ใช่อรหันต์อริยะไม่ใช่อริยะปุถุชนไม่ใช่ปุถุชน
内容。你不要看那个相有显化的，是不是罗汉，是不是圣者，不是
อย่าไปดูตรงที่รูปแบบ พุทธันดรหรือไม่ใช่พุทธันดรตรงเนื้อหามหากรุณา
凡夫。你不要去看是不是诸佛住世时期时代 什么的，你 就以
Hãy thẳng tới cốt tủy đại từ bi.
大悲的这个本质，
อย่าไปดูตรงที่รูปแบบยุคหรือว่าสมัย
也不要去看朝代 性 的显化、
Nhìn vào cái hình tướng của thời đại hay là kỷ nguyên,
ตรงที่เนื้อหามหา
时期性的显 化，
nó ở cái chỗ cốt tủy đại từ
กรุณา
就是在于
bi.
ขยันหน่อยขยันไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันนี่แหละเออขยันไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนี่แหละ
本质上、实质上大悲，勤快的关和不关都无关，勤快的布和不布都 不共 同 一起的，
Chăm chỉ không cả không cả không không cùng nhau.
อุปโลกขยันหน่อย
应够勤快一些，
วิริยะอุปโลก
应尽 勤快，
Tinh tấn và hợp.
ขยันไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนี่แหละ
勤快的布和不布都不
ทุกอย่าง
共同所有。
所有 everything 所有 everything หมายถือ ขยันหน่อยสิ
勤快一点，
ขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหม
勤快的布和不布都不，
เหมือนกันเลยทุกอย่าง
所有都同一样。
อย่างนี้เรียกว่าขยันจบตัวจบช่วยกันขยันดับล้างกันขยันยุติตัวยุติช่วยกันขยัน
这叫勤快的帮助者结束，勤快的帮助者寂灭，勤快的帮助者停止，即帮助停止，就是勤快的帮助帮助。
ตรัสรู้ช่วยกัน เรียกว่าให้เนื้อหามหากรุณาเนี่ยมัน
大悲的这个内容，那个本质的话，
มันทัดเทียมกับสรรพสัตว์เลย
你就是得跟众生同等的多。
สรรพสัตว์มีกี่ล้านล้านล้านองค์พุทธะก็เท่านั้นเหมือนกันมหากรุณาก็เท่านั้นเหมือนกัน
众生有多少亿万万亿，那么
ถ้าอย่างนี้สังสารวัฏมันไม่เหลือ
诸佛土就有多少万万亿？
มันจะไม่เป็นสังสารวัฏเลย
这样子的话，就不会再存于轮回世间，就没有轮回。
เออ ดังนั้นโดยเนื้อหาไม่ใช่โดยรูปลักษณ์ไม่ใช่โดยสถานการณ์
所以就是以本质，不是以那个相，不是以这种显化，不是以形式，
ไม่ใช่โดยรูปแบบ ขยันเหมือนกัน
一样的勤快，
ขยันไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกัน
勤快的布和不布都不，
ขยันไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเหมือนกัน
勤快的关和不关都无关。
Liên quan cả liên quan cả không liên quan giống nhau.
จนมันอัตโนมัติไปเองเลยทุกอย่าง
只是它自动自发的，
ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปกันเองเลย
所有。自 发的运作的，关和不关都无关。
จนมันอัตโนมัติไปเองเลยลูก automatic ไปเองเลย
只是它自动的还是。
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปเองเลยไปกันเองเลยทุกอย่าง
所有都一样的，自发的不和不不都不。
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปกันเองเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
所有都一样的，自动自发的，执和不执都不执。
ขยันหน่อยขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหม
请快的，请快的，不和不不都不，所有共同。
ไปด้วยกันเลยทุกอย่าง จนมันไหม้กันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเองเลยทุกอย่าง
只是它自发的不和不不都不，所有。
ทุกอย่างเลยลูกหมอยถือเลย everything เลย นะ
Mọi thứ luôn,
โสโย
mọi thứ,
ทุกอย่าง
mọi thứ.
เนี่ยเมื่อมันสรุปอยู่แล้วเนี่ยมันจะได้พร้อมกันไปทุกอย่างตามนั้น
Khi mà đã kết luận rồi thì nó sẽ đồng thời
เป็นผลในการ สรุปร่วมกันไปจบตัวจบร่วมกัน ไปตามนั้นเลย
kết thúc cái kết thúc cùng nhau.
ทุกอย่างดีๆ
Mọi thứ là tốt.
ถ้ามันจากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองอยู่แล้วก็ทุกอย่างเลยลูก ไปด้วยกันเลยมันก็ตามนั้น
Rồi là mọi thứ sẽ kết.
ขยันสรุปไปด้วยขยันสรุปแล้วสรุปไป ด้วย
Chăm chỉ kết luận vừa kết luận đi nữa.
ทำอย่างนั้นมันจะเหมือนกับหัวตอเดินได้
Nếu không thì nó cũng giống như cái khúc gỗ đi được,
ตอเดินได้ นิ่งไปเฉยๆไป ธรรมดาไปมันไม่ใช่นะ
tĩnh lặng đi thờ ơ.
ขยันสรุปล้างสรุปไปด้วย
Cái kết luận vừa kết luận đi cùng nhau.
จนมันไม่เอากันทั้งเอาทั้งไม่ เอาไปกันเองเลยทุกอย่างด้วยต้องทุกอย่างด้วย
Cho đến khi nó không lấy cả lấy cả không lấy,
นะทุกอย่างด้วยนะ
mọi thứ nữa, mọi thứ nữa,
ทุกอย่างด้วยนะลูก
mọi thứ nữa.
คำว่าทุกอย่างเนี่ยมันเปิดอย่างยิ่ง
Cái từ mọi thứ này nó mở vô cùng,
เปิด ภพเปิดภูมิเลยคำว่าเปิดภพเปิดภูมิมัน จะไม่อยู่แค่ภพภูมิไง
gọi là mở cõi mở kiếp,
เปิดออกจากภพออกจากภูมิ เลยภูมิไหนมันก็ออกจากภูมินั้นภพไหนมันก็ออกจากภพนั้นไปด้วยเลยเปิดภพเปิด
mở ra khỏi cõi. Khi mà ra,
ภูมิ
khi mà cõi nào thì nó ra khỏi cái cõi đấy.
ถ้าปิดภพปิดภูมิ ก็ภูมิไหนก็อยู่เฉพาะภูมินั้น
Nhưng mà nó cứ ở cụ thể
ภาวะไหนมันก็อยู่ เฉพาะสภาวะนั้นนี่แหละมันยังปิดภพภูมิที่มันยังปิดตัวมันเองอยู่
trạng thái nào trong trạng vẫn còn dính cõi kiếp, vẫn còn đóng lại
ดังนั้นทุกอย่างนี่แหละเป็นมหาดำริ
Thế mọi thứ nó là đại niệm,
บอกแล้วบอกอีก
đã nói rồi lại nói tiếp.
ทุกอย่างดำริไปเลยมันจะได้ พร้อมกันไปเลยว่าเวลาตัดก็ตัดพร้อมกันไปตัดก็รู้พร้อมกันไป
Mọi thứ đều nói khi mà cắt thì nó cũng sẽ cắt đồng thời, giác ngộ thì sẽ giác ngộ đồng.
แต่นั่นที่มันไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดอยู่ แล้ว เนี่ยเมื่อ
Thứ mà không dính cả dính cả không dính rồi
มันก็จะตามนั้นไปด้วยก็ทุกอย่างมันก็มีผลไปด้วยกัน
nó sẽ có quả cùng
รูปภาพมันก็ไปคลายช่วย ยุติช่วยไปด้วยกันหมดแหละ
Anu pháp giải tỏa giúp giải thoát giúp nhau hết
เพราะคำว่าทุกอย่างนั่นแหละ
bởi cái từ mọi
เรียกว่าเป็นมหาดำริ
nó gọi là đại niệm.
ขยันเลยขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมไปด้วย กันนั่นแหละทุก
Công cả công không công đi cùng nhau mọi.
อย่าง อย่างเนี้ยมันขยันจบตัวจบช่วยกัน
Như thế này gọi là chăm chỉ kết thúc cái kết thúc
ขยันยุติ ตัวยุติช่วยกัน
chăm chỉ dừng cái dừng giúp nhau,
ตามนั้นเลย
nó sẽ theo thế luôn.
นี่มานั่นกลับ
Dạ.
มันก็ไม่ได้ไปไหนแล้วมันก็อยู่ ใน
Không đi đâu cả đấy,
เอออยู่กับสรรพสัตว์นี่แหละอยู่ กับสังสารวัฏ
cũng vẫn đang ở cùng với chúng sinh,
นี่แหละ แต่ให้โปรด
nhưng mà hãy tế độ, cái chỗ nào cũng tế độ,
ตรงไหนก็โปรด มาก็โปรด ไปก็โปรดอยู่ตรงไหนก็คือมหากรุณา
đến thì cũng tế độ, Đi thì cũng tế độ, ở chỗ nào thì cũng đại từ bi.
มันโอเคแล้ว ถือว่า ถือว่าทำหน้าที่แล้ว
Như thế gọi là đã làm trách nhiệm rồi.
ทำหน้าที่ หน้าที่ที่สูงสุด
Trách nhiệm mà cao tột
ของความเป็น มนุษย์และอ มนุษย์
của sự là con người và là phi nhân.
หน้าที่ ที่สูงสุดของมนุษย์และอ มนุษย์ก็คือ
Trách nhiệm mà là cao tột
ตรัสรู้ช่วยกันจบ ช่วยกัน
của con người và phi nhân.
จบตัวจบช่วยกัน ยุติตัว
Trách nhiệm mà dừng cái dừng giúp nhau, kết thúc cái kết thúc giúp nhau.
ยุติช่วยกัน หน้าที่นอกนั้นเป็นหน้าที่ลองลอง
Các cái trách nhiệm
เป็นหน้าที่แบบ
ngoài đấy nó là cái trách nhiệm gọi là
ยังไม่มันยังไม่ยังไม่ใช่ที่สุดของหน้าที่
nhử, nó vẫn chưa là cái tột cùng của trách nhiệm,
มันยังไม่ใช่จุดสูงสุดของ คำว่าหน้าที่
nó vẫn chưa là cái điểm gọi là tột cùng của trách nhiệm.
ในหน้าที่ ที่มันเป็นจุดสูงสุดของ หน้าที่
Cái trách nhiệm là cái điểm tột cùng của trách nhiệm, nó tức là sự kết thúc giúp nhau luân hồi này.
ที่สุดของหน้าที่คือ การจบ ช่วยกันในสังสารวัฏ นี้ ตรัสรู้ช่วยจบ ช่วยยุติ
Giác ngộ giúp, kết thúc giúp, dừng giúp,
ช่วย ดับล้างช่วยว่าง ล้างช่วยมันเป็น
dập tắt dường giúp, trống không dường giúp.
หน้าที่เดียวของมหากรุณา
Nó là một trách nhiệm của Đại Từ Bi.
นี่เราก็สรุปเลยว่าหน้าที่ ของเราทุก
Thế chúng ta hãy kết luận luôn
คนที่บโลกขึ้นมา ด้วยความเป็นเราเป็น
cái trách nhiệm của mọi người
เขาอะไรก็ตามที
mà giải hợp lên là chúng ta là họ đi chăng nữa,
อย่าง เดียวกันคือ จบช่วยกันไปเลยสังสารวัฏ นี้
chỉ duy nhất đó là kết thúc giúp nhau luân hồi,
ไม่ต้องไปต่อยอดไม่ต้องไปสาน
không cần đi nối ngọn,
ต่อไม่ต้องไป ค้ำไปคูณ
không cần phải đi nâng đỡ,
ไม่ต้องไปหลวงพ่อคำไม่ต้องไปหลวง พ่อคูณแล้วไง
không cần phải đi nâng đỡ, không cần phải đi ảo tưởng đỡ đần.
จบตัวจบ ช่วยกันไปเลย
Hãy kết thúc
จบตัว จบช่วยกันไปเลย
cái kết thúc giúp nhau luôn, kết thúc cái kết thúc giúp nhau luôn.
ขยันไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกัน
Chăm chỉ không cả không cả không không cùng nhau.
เออขยัน ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกัน
Chăm chỉ không liên quan, cả liên quan cả không liên quan đi cùng nhau.
อย่างเนี้ย เรียกว่าขยันจบช่วย
Như thế này gọi là chăm chỉ kết thúc giúp.
ขยันคลายช่วยหลุดช่วย
Chăm chỉ giải tỏa giúp, kết thúc giúp.
ขยันไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันอย่างนี้
Chăm chỉ không lấy cả lấy cả không lấy cùng nhau như thế.
อย่างเนี้ยขยันขยันในการคลายช่วย
Như thế này gọi là chăm chỉ giải tỏa giúp,
หลุดช่วย มันเป็น หน้าที่สูงสุดของ
kết thúc giúp. Nó là cái trách nhiệm cao tột của cái luân hồi này, của cái luân hồi này luôn nhé,
สังสาร วัฏนี้ ของสังสารวัฏนี้เลย นะ ไม่ใช่ของ ใคร
chứ không phải là của ai,
ของสังสารวัฏนี้เลย
của cái luân hồi này luôn,
ของทุกคนของทุกชีวิต จิตวิญญาณ
của mọi người, của mọi tâm thức linh hồn.
ส่วนหน้าที่นอกนั้นมันเป็น
Các cái phần trách nhiệm ngoài thế,
หน้าที่โดยเชิงกรรม วิบาก
nó là cái trách nhiệm mà phụ thuộc vào nghiệp chướng mà đã từng tạo ra,
ที่มันสร้างกัน มาและผูกพันกัน มาต้องทำหน้าที่กัน ไปแบบนั้น
đã từng cột trói nhau, cần phải đi làm cái trách nhiệm kiểu này kiểu nọ.
มันเป็น หน้าที่แห่ง กรรมเวรวิบาก
Nó là trách nhiệm của nghiệp duyên mà đã từng tạo dựng lên,
ที่มันสร้างกันมา ผูกพันกันมา
cột trói lẫn nhau.
หน้าที่ของพ่อหน้าที่ ของแม่หน้าที่ของลูก
Trách nhiệm của cha, trách nhiệm của mẹ, trách nhiệm của con,
หน้าที่ของเพื่อนของ พี่ของน้อง
trách nhiệm của bạn, của anh, của em,
หน้าที่ของ ประชากรในประเทศพลเมืองในประเทศ
trách nhiệm của dân tộc, của người là trong đất nước.
หน้าที่ที่ถูกอุป โลกขึ้นแต่งตั้งขึ้น
Cái trách nhiệm mà nó được tạo dựng lên,
ในเรื่อง ของตำแหน่งหน้าที่การงานในโลก
trách nhiệm mà trong các cái bộ phận và trong mỗi một tầng, mỗi một cõi,
ธาตุในสังสารวัฏในแต่ละภพ ใน แต่ละภูมิ มันเป็นหน้าที่โดยเชิงกรรมวิบาก
nó là cái trách nhiệm mà phụ thuộc vào nghiệp chướng.
มันเป็น ลักษณะที่ ชดใช้กันไป ชดใช้ กันมา
Nó là cái đặc điểm của
ชดเชยกันไปชดเชยกัน มา
đền bù nhau qua, đền bù nhau lại, hoàn trả nhau qua, hoàn trả nhau lại.
เขาเคยเกื้อกูล เราเราก็ต้องไปเกื้อกูล
Họ đã từng hỗ trợ chúng ta thì chúng ta phải đi hỗ trợ lại họ.
เขานั่นมันเป็นหนี้กรรมหนี้ วิบาก เรา เคยสงเคราะห์
Nó là nợ nghiệp, nợ duyên.
เขามาเขาก็ มาสงเคราะห์เรา
Họ đã từng hỗ trợ chúng ta,
เราเคยเลี้ยงดู เขามาเขาก็
chúng ta đã từng nuôi nấng họ, và rồi bây giờ
มาเลี้ยงดูเรา อย่างนี้เป็นต้น
họ lại đến để họ nuôi nấng chúng ta.
เขาเคย ช่วยเหลือเรามาเราก็ต้อง ไปช่วยเหลือ
Họ đã từng đến giúp đỡ chúng ta và chúng ta phải đi để giúp đỡ họ.
เขา มันเป็นหน้าที่ แห่งกรรมแห่งกรรมแห่ง วิบาก
Nó là trách nhiệm của nghiệp, của nghiệp chướng.
ไอ้อย่างเนี้ยมันมีทั่วไป ในสังสารวัฏ
Như thế này nó có đầy khắp cả trong cái luân hồi này, mà Nó không kết thúc.
ซึ่งมันจะ ไม่จบ มันจะไม่จบเลย
Nó không hề kết thúc luôn.
สงเคราะห์กันมาเดี๋ยวก็ต้องสงเคราะห์กันมา
Hỗ trợ nhau qua rồi thì kiểu gì cũng lại hỗ trợ nhau lại.
สงเคราะห์กัน มาเดี๋ยวก็ต้องส่ง เคราะห์ไปมันจะวนเวียนอยู่ อย่างเงี้ย
Khi hỗ trợ nhau qua rồi sẽ có cái sự hỗ trợ nhau lại, nó cứ luẩn quẩn như thế suốt.
ตลอด เวลา ไอ้หน้าที่ที่ มันเป็นจุดสูงสุดก็คือการ จบช่วยกัน
Cái trách nhiệm mà là tột cùng ấy nó là sự kết thúc giúp nhau, là sự kết thúc cái kết thúc giúp nhau, là cái dừng cái dừng giúp nhau.
การ จบตัวจบช่วยกัน ยุติตัวยุติ ช่วยกัน อันนั้น ก็ใช้รหัสนัยแห่ง การตรัสรู้เนี่
Như thế hãy sử dụng cái mật mã của sự giác ngộ, hãy nghĩ đến liên tục.
ยไประลึก ขึ้นบ่อยๆขยัน ขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหม
Chăm chỉ. Chăm chỉ không cả không cả không không.
ขยันไม่ เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วย กันทุกอย่าง
Chăm chỉ không liên quan cả liên quan cả không liên quan cùng nhau, hãy chăm chỉ.
ขยัน หน่อย ไหมแม้กระทั่งตัวไหมเองไปด้วย กัน
Không ngay cả chính cái không đi cùng nhau.
ไม่เกี่ยว แม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองไปด้วยกัน
Không liên quan ngay cả chính cái không liên quan đi cùng.
ขยัน ที่จะไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว เองไปด้วย
Hãy chăm chỉ không liên quan cả liên quan cả không liên quan đi cùng.
กัน ขยันที่จะไหม้แม้กระทั่งตัวไหม้เองไป ด้วยกันอย่าง
Chăm chỉ không cả không cả không không đi cùng nhau.
เนี้ยมันเป็นการ จบตัวจบช่วย กัน
Như thế này nó là sự kết thúc cái kết thúc giúp nhau,
ตัด ตัวตัดช่วยกัน
cắt cái cắt giúp nhau.
เป็นหน้าที่สูงสุด
Nó là cái trách nhiệm cao tột
ของสังสารวัฏนี้แล้ว ก็ของทุกชีวิตจิต
của cái luân hồi này
วิญญาณ
và của mọi sự sống tâm thức linh hồn.
นอกนั้น
Ngoài thế,
มันเป็นเรื่องของกรรม วิบาก
nó là chuyện của nghiệp chướng.
นี่นะ
Hãy như thế.
แต่นั้นไอ้เรื่องของกรรมวิบาก มันก็ปฏิเสธ
Thế cái chuyện của nghiệp chướng ấy thì đi từ chối cũng không được.
ไม่ได้ หน้าที่ อย่างโลกหน้าที่ แบบสังสารวัฏที่
Trách nhiệm theo kiểu thế gian, trách nhiệm theo cái việc thế gian mà giả hợp lên ấy, từ chối không được.
ประโลกขึ้นมันก็ ปฏิเสธไม่ได้ เพราะมันเป็นกรรม วิบากบันดาลที่ต้องเป็นอย่างนั้นเป็น
Vì nó là nghiệp chướng, nó chiêu cảm cho cần phải như thế này như thế kia.
อย่างนี้ แต่เนื้อหาของการ จบช่วยเนี่ยสิ่งเนี้ย
Nhưng cốt tủy của cái sự kết thúc giúp này, thứ này,
มันมีสิทธิ์ทุกคน
nó có quyền mọi người
แล้วก็เป็นได้ทุกคน
và cũng có thể được mọi người.
ก็ตามเนื้อหาท่านไป
Thì hãy theo cái cốt tủy của ta cho.
รหัสนัยที่มอบให้ก็ไประลึกขึ้น
Cái mật mã mà đã ban cho rồi thì hãy nghĩ đến liên tục.
บ่อยๆบอกว่าให้ขยันไม่เกี่ยวตัวไม่ เกี่ยวเองนะ
Khi mà nói rằng chăm chỉ không liên quan, chính cái không liên quan, chăm chỉ không liên quan, chính cái không liên quan thì hãy chăm chỉ theo.
ขยันไม่เกี่ยวแม้ กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง แล้วก็ขยันตามนั้นแหละ ขยัน ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมแล้วก็ขยัน
Chăm chỉ không cả không cả không không thì hãy chăm chỉ tác ý theo như thế.
ดำริ ตามนั้นขยัน ดำริไปตามนั้น ขยันไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่ เกี่ยวไปด้วย
Chăm chỉ không liên quan cả liên quan cả không liên quan.
กันลูกก็ขยัน ดำริไปตามนั้น ขยันนุสติ
Con hãy chăm chỉ tác ý như thế, hãy chăm chỉ niệm theo như thế,
ไปตามนั้น ขยัน ดำริไปตามนั้นแค่เนี้ย บอก
chăm chỉ tác ý theo như thế, mỗi như thế thôi.
มันก็ สรุปจบให้ละ
Thì nó đã
ทุกอย่างทุก เรื่องทุกที่ทุกแห่ง
kết luận kết thúc cho rồi, mọi thứ, mọi chuyện,
หนตำบล
mọi nơi,
ทุกภพทุกภูมิ
mọi
ไม่ว่าจะ อยู่ในส่วนไหนของสังสารวัฏใช้ได้หมด
tầng, mọi cõi. Cho dù là ở trong cái phần nào của luân hồi sử dụng được hết.
เลย พอใช้แล้วมันก็จะจบไปด้วยกันทั้งหมด
Khi mà sử dụng rồi thì nó kết thúc cùng nhau hết.
สังสารวัฏมันจะไม่เป็นสังสารวัฏอีก ต่อไป
Luân hồi nó sẽ không thành luân hồi tiếp tục nữa.
มันเป็นอย่างนี้นะ
Nó là như vậy.
มันจะไม่เป็นภพเป็นภูมินั้นภูมินี้อีกต่อไป
Nó không là cõi là kiếp kiểu này kiểu nọ tiếp tục nữa.
มันจะไม่มี ความเหลื่อมล้ำกันแล้วภูมิ สูง ภูมิชั้นกลางภูมิชั้นล่างมันจะ
Nó sẽ không có cái tầng
หมด
tầng nó sẽ không có sự chênh lệch tầng cõi cao, tầng cõi thấp, tầng cõi giữa.
ความ เหลื่อมล้ำโดยความเป็นภพ ภูมิมันจะไม่เป็น ภพเป็นภูมิเหมือนกันไป
Nó sẽ không có sự chênh lệch của sự là cõi là kiếp.
มันจะโดย นิพพานอยู่แล้วเหมือน กันไปทุกอย่าง
Nó sẽ là bằng niết bàn thế rồi giống nhau hết.